นี้เราพบกับท่านสมหมายเอี่ยมสะอาดนะครับท่านเป็นบุคคลสำคัญนะครับแล้วก็เป็นผู้มีชื่อเสียงและก็ที่สำคัญที่สุดไปกว่านี้เลยนะครับท่านนะมีความสำคัญและบทบาททางนะ รัฐสภาวันนี้ต้องกราบสวัสดีท่านสมหมายเป็นอย่างยิ่งครับกราบสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้ท่านสมหมายมีแนวคิดนโยบายแล้วก็ นัยสำคัญอะไรครับในการที่จะมา บอกเล่าเก้าสิบพี่น้องทุกๆคนครับท่านท่านครับ
อ่ะก่อนจะคุยเรื่องเกี่ยวกับคนก็มาชวนสนทนาเรื่องลิงก่อนก่อน เพราะว่าบังเอิญก็ได้มีโอกาสไปแก้ไขปัญหา
ครับ
เอ่อเรื่องคนกับลิงที่บางขุนเทียนมา ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าเอ่อบางขุนเทียนก็ขึ้นชื่อลือชาในเรื่องของอา อาหารทะเล ชายทะเลบางขุนเทียน เชื่อหรือไม่ว่ามีอยู่เรื่องหนึ่ง เขาเรียกร้องเขาต่อสู้ ให้หน่วยงาน ให้ทุกฝ่ายมาช่วยเหลือมาแก้ไขปัญหานับสิบปีนั่นคือเรื่องปัญหาลิงแสม
ครับ
หลายคนก็คงจะคุ้นเคยนะเวลาที่เราเดินทางไปรับประทานอาหารที่ชายทะเลบางขุนเทียน ก็จะไม่พ้นเกี่ยวกับเรื่องจะเจออะไรล่ะลิงออกมาเดิน เพ่นพ่านหาอาหารมั่ง ต่อมาเนี่ย ผมก็ไปลงพื้นที่ในนามของตัวแทน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นะครับแล้วก็ลงไปในฐานะที่ผู้ช่วยรัฐมนตรีก็บอกว่า ให้คุณสมหมายนี่แหละพี่สมหมายนี่แหละ ในฐานะเป็นที่ปรึกษาของรัฐมนตรีนี่แหละ ลองไปแก้ไขปัญหาสิ ก็ปรากฏว่า ไอ้สิ่งที่เขาต่อสู้กันมานับสิบปีเรียกร้องกันมาตลอดและล่าสุดมาที่กระทรวงจนผู้ช่วยรัฐมนตรีบอกว่าคุณสมหมายคุณต้องลงพื้นที่แล้วละไปประชุมกับทางเขต ไอ้ผมก็นึกว่าประชุมเกี่ยวกับเรื่องอะไรกรณีไม่กี่สิบคน ปรากฏว่าเป็นการประชุมใหญ่ ประชุมครั้งที่สอง หลังจากที่ประชุมครั้งแรกหลายปีไม่ไม่ไม่คืบหน้า แล้วปรากฏว่าการประชุมครั้งนี้มีรองปลัดกทม มีผู้อำนวยการเขต มี ตัวแทนผู้เชี่ยวชาญจากกรมอุทยาน สัตว์ป่าพันธุ์พืช มีสำนักอนามัยมีโอ้โหทุกหน่วยงานมาหมดเลยโดยเฉพาะยิ่งที่สำคัญนะครับมีเครือข่ายคนอนุรักษ์และรักลิง มี คนชมรม หัวใจแกร่งรักลิงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยรักลิงหัวใจแกร่งนะ ก็เข้ามา พูดคุยด้วยเพราะว่าปัญหาจะได้จบได้สิ้น อยากจะบอกพี่น้องอย่างนี้ว่าเป็นการประชุมครั้งที่สองและสำเร็จเรียบร้อยด้วยดี ก็ด้วยความสามัคคีของ ทุกฝ่ายในห้องนั้น ผมเนี่ย พยายามจะใช้หนึ่งปากของผมเงียบ พูดน้อย สองหูอ่ะ วันนั้นอ่ะอยากจะมีหลายหูเพื่ออยากจะฟังเยอะๆ ก็ปรากฏว่าประธานชุมชนก็บอกว่าคุณสมหมาย อยากจะฟังเสียงคุณหน่อย ผมก็เลยเอาคำของสมเด็จธงชัย มาพูดในห้องประชุมในช่วงเกือบท้ายรายการ นะครับหลังจากที่ทุกคนถกเถียงกันเกี่ยวเรื่องจะหาที่หนึ่งไร่ ไอ้หนึ่งไร่ก็บอกว่าไอ้สิบสองไร่ไม่ได้ผลสิบสองไร่ก็บอกหนึ่งไร่มีผลประโยชน์ ผลปรากฏว่าที่ประชุมก็คล้อยตามสิ่งที่ผมได้กระซิบกับท่านผู้อำนวยการเขต ซึ่งทำหน้าที่คล้ายๆประธานในที่ประชุมร่วมกับรองปลัดกทมว่า ก็ให้ทั้งหนึ่งไร่สิบสองไร่เนี่ยแก้ปัญหาลิงในพื้นที่ไว้ ปรากฏว่า ผมเอายกคำสอนเกี่ยวกับเรื่อง คำพระ คำพระที่ว่าสุขาสังคัสสะสามัคคี ความสามัคคีนำมาซึ่งความสุขและหรือความสำเร็จ เพื่อมาพูดคุยกับท่าน ว่านี่คือคำสอนที่สมเด็จธงชัยท่านพูดคุยเพื่อให้เกิดความรักความสามัคคีในหมู่คณะในสังคมไม่ว่าจะเป็นในคณะสงฆ์ ประชาชนทั่วไปหรือแม้กระทั่งการเมืองเศรษฐกิจสังคม ความสามัคคีนี้ก็สามารถทำให้คนน่ะ หันหน้าเข้าหากัน ข้อที่สอง ท่านพูดถึงเรื่องท่านสอนถึงเรื่อง มนุษย์ทันกาลเวลา มนุษย์ทันสมัย ในอดีตสมเด็จธงชัยอาจจะสอนเรื่อง Change Innovation Idealism Freedom แปลเป็นภาษาธรรมะคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค มานับเกือบสิบปี แต่ณวันนี้สมเด็จธงชัยท่านพูดถึง Human Innovation ก็หมายถึงจงเป็นมนุษย์ที่ทันต่อเหตุการณ์ทันสมัย ดังนั้น ขอให้พวกเรา ที่มา ประชุมแก้ไขปัญหาลิง อย่าเอาเรื่องอดีตมาคุยกันเยอะมากนักเสียเวลา เสียเวลาในการที่เราจะมานั่งถกกันหาบทสรุปกัน มาคุยณวันนี้ปัจจุบันนี้จะเอาอย่างไรกัน ผลปรากฏว่า ถอยกันคนละสองสามก้าว จับเข่าคุยกัน รับฟังปัญหากัน และจะเดินหน้านี่นอกจากจะคุยปัจจุบันแล้วต้องคุยเรื่องอนาคตด้วย ไอ้คนที่เป็นเจ้าของที่หนึ่งไร่ก็เดินหน้าไปตามที่เขาปรารถนาว่าที่จะจัดกรงจัดอาหาร จัดจำนวนจำกัดลิงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ตัวเองในพื้นที่หนึ่งไร่ ส่วนไอ้สิบสองไร่ก็บอกว่าเราก็จะเอาลิงที่เหลือทั้งหมดมาทำการอนุรักษ์ไม่ให้เขามีปัญหากับคน หรือมาสร้างความเดือดเนื้อรำคาญใจหรือทำให้เขามามีความหิวโหยและสร้างปัญหาจนถึงทุกวันนี้ก็ปรากฏว่า ก็ด้วยบารมีสมเด็จนะครับก็จะทำวัตถุมงคลมั่งบางคนก็มีไอเดียในการขอเสนอขอตั้งชมรมมูลนิธิมั่งขอรับบริจาคมั่ง เห็นไหมครับนี่คือบารมีสมเด็จ ที่ทำให้สำเร็จในหลายเรื่อง โดยเฉพาะยิ่งเรื่องที่ผมเล่ามาทั้งหมดคือปัญหาลิง แสมในเขตบางขุนเทียนที่มีมานานนับสิบปี มาสำเร็จในวันเมื่อวานนี้ด้วยบารมีสมเด็จธงชัยครับ
ครับต้องขอบคุณท่านสมหมายเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ ได้กรุณามาเยือนที่สถานีเจ้าพระยาทีวีแห่งนี้แล้วก็ท่านก็มีบทบาทในการบริหารจัดการนะสื่อนะครับแล้วก็มีบทบาทในการนะที่นะเป็นที่ปรึกษาเป็นกรรมาธิการนะที่สมาชิกวุฒิสภาหรือที่รัฐสภานั่นเองครับวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับด้วยความเคารพยิ่งนะครับแล้วก็ท่านจะให้คำแนะนำแล้วก็แนวทางในการปรึกษาไม่ว่าจะเป็นทางด้านกฎหมายหรือนะแนวทางการดำเนินชีวิตหลักธรรมะแล้วก็ในพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่งครับวันนี้ต้องขออำลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีท่านสมหมายเอี่ยมสะอาดนะเป็นอย่างยิ่งครับกราบสวัสดีครับ